สวัสดีค่ะ อ๋อหายใจบ่ออกแม่ วันนี้วันที่สองนะคะ วันที่สองตรงกับวันพุธ นะคะ วันนี้คุณสุก็ หายใจ หายใจไม่ออก ถักเสื้อ ถักเสื้อเสร็จ <coughs> สองตัว สามตัว เหนื่อยมาก วันนี้เหนื่อย พรุ่งนี้อัปเดตนะคะ พรุ่งนี้จะไปศรีนครินทร์แล้วก็ ลอดอุโมงค์ชีศรี ก็ น่าจะ โอเคนะ น่าจะโอเค ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ วันนี้เหนื่อย เหนื่อยเพราะไปหาผ้าถุง ลูกหาไม่เจอ หาสีเขียวผ้าถุงมันเยอะ พอออกมาเป็น สิบสิบยี่สิบตัวก็ไม่ใช่สีเขียว ก็เลยต้อง เดินเองก็ต้องถอดออกซิเจนออกไปข้างนอก ก็เลยทำให้ ตัวเอง เดินกลับมาตรง อ่า คาร์ดิโอ เหนื่อย วันนี้ก็จะใส่สี สีเขียวมินนะคะ อันนี้คือ เขียว ก้านมะลิ อันนี้คือเขียวมิน เขียวก้านมะลินะคะ วันนี้ว่าด้วยสีเขียวเนาะว่าด้วยวันพุธ คุณสุใส่ผ้าถุงสีเขียวนะคะ แต่ตัวนี้ก็ นานมากโข คงไม่ต้องถามเนาะ ว่ามีของไหมเพราะว่ามันเก่าแล้ว ใส่มันเข้ากับวันเฉยๆ นะคะ ถามว่ามันเข้ากับเขียวมินไหมมันก็ไม่เข้าที่จริงมันต้องเข้ากับ เขียวมินใช่ไหมคะ ไอไอ เขียวก้านมะลิใช่ไหมคะแต่ก็ใส่ให้ ดูแตกต่างนะคะโอเค วันนี้คุณสุทำ เปลี่ยนแปลงตัวสีส้ม นะคะคุณสุใส่ชายใหม่นะคะใส่ชายใหม่ ชายเสื้อคุณสุดัดแปลงใหม่นะคะ ดัดแปลงใหม่เพราะว่ามันเล็กไป พอเล็กไปออกมาก็ไม่สวย นะคะส่วนแขนคุณสุก็ ทำใหม่ ทำแล้วก็รีดนะคะ แบบนี้ก็ เรียบร้อย นะคะส่วนคอก็ คงไว้เหมือนเดิมนะคะถ้าใครต้องการลายนี้นะคะเดี๋ยวคุณสุอ่ะจะให้ลูกถ่าย ถ่ายลงให้นะคะถ่ายลง แล้วก็ ทำลายให้ นะคะ คิดว่าน่าจะโอเค นะคะ มันก็สวยดี นะคะ สวยดี เดี๋ยวคุณสุให้ดู ตัวนี้ ตัวนี้คุณสุก็ถักเมื่อคืนนะคะ เป็นคอเกล็ดหอย คอเกล็ดหอยนะคะ แล้วก็ แขนพัด พัดเล็กๆนะ นะคะส่วนชายก็พัดแบบนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ อ่าพี่สาวคุณสุถัก ของลูกค้าคือ ไซส์ L แต่พี่สาวคุณสุไปถัก เอ็กซ์ แอล นะคะ ลายกาสลอง นะคะ ถ้าใคร จะรับ ปกติเสื้อก็ เอ็กซ์ แอล ก็สองร้อยแปดสิบถ้าถักหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เป็น สี่ร้อยยี่สิบคุณสุลดเหลือสี่ร้อยนะคะ ถ้าใครใช้ เอ็กซ์ แอล ได้เขียวมินก็รับนางไปเพราะว่านาง สวยมาก นะคะ สวยมาก เลยต้องถักให้ลูกค้าไซส์ L ลูกค้าไซส์ L ลูกค้า แต่พี่ไปถัก เอ็กซ์ แอล ต้องได้ ซื้อเสื้อใหม่ แล้วก็ถักใหม่ให้ลูกค้านะคะ ก็ไม่เข้าใจ เข้าใจพี่สาวกัน นะคะอันนี้ไม่ได้ปักดอกไม้นะคะเพราะว่า เพีย สายด้วย ให้ออกซิเจนยัง หายใจไม่ได้เลย เดิน เดินแค่ เข้าห้องไม่ถึงสิบเก้า มาใส่ผ้าถุง ยังเหนื่อยเลย นะคะไม่รู้ว่า พรุ่งนี้จะ ออกแต่ พรุ่งนี้นั่งรถเนาะลูกก็ไปยุงขึ้นรถอยู่แล้ว เดี๋ยวคุณสุจะ ยืนให้ชม นะคะ ยืนให้ชมเนาะ ไม่ไหวก็ต้องไหวนะ จิตไหวแต่สังขารไม่ไหว ของคุณสุก็เป็น กาสลองนะคะแขนกาสลองตัวกาสลองนะคะส่วนผ้าถุงคุณสุก็เป็นผ้าถุงเก่านะคะส่วนนี้ก็นานนานโขประมาณสัก สิบห้าปีนะคะ ตอนนี้คุณสุ ใส่ให้หุ่น ก็คือสีเขียว นะคะเป็น ลายพม่านะคะเขียวก้านมะลิแล้วก็ใส่เสื้อคุณสุ นะคะ แขนคุณกิน สี ก้านมะลินะคะ ตอนนี้ คน คนแฝดพี่ คนแฝดพี่นี่ก็ นะคะ เอช่วยแม่หน่อย ให้ลูกมาช่วย หันไม่ไหว หันตัวหุ่นตัวใหญ่เข้ากล้องให้คุณแม่หน่อย คุณสุใส่ ผ้าถุง ตัดสำเร็จ นะคะ สี เขียว เขียวอมฟ้า น้ำทะเล พื้นเป็นเขียวหัวเป็ด นะคะ สวยมาก มีผืนเดียวนะคะ แล้วก็ ปักสีเขียวให้หนัง นะคะข้างบนมีดิ้นนะคะแล้วก็ คุณสุก็ ถักเสื้อตัวนี้ให้พี่สาวค่ะพี่มุก คุณสุถักเป็นลาย ดอกมะลิ นะคะเดี๋ยวให้ลูกเอามาใส่ตรงแขนเอากล้องมาให้ดู คุณสุทำเป็น มะลิซ้อนนะคะมะลิซ้อนแขนสามชั้น นะคะ อันนี้เป็นชายดอกมะลิอันนี้คือแขน แขนสามชั้นเห็นไหมคะหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้นนะคะเวลาใส่แล้วเขาก็เป็นมะลิซ้อนสามชั้นนะคะ ด้านนี้ก็ นะคะ หนึ่งชั้น สองชั้นสามชั้นนะคะเขาก็จะบานพอดีพี่สาวคุณสุ เป็นคน ตัวใหญ่ เสื้อตัวนี้คือ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล อยากให้ขอบคุณ ที่พี่มุกเขา ดูแล ช่วงที่ เข้าโรงพยาบาล ขอบคุณที่จริงแล้วถักให้พี่สองครั้งครั้งหนึ่งก็ ให้วันเกิด นะคะ ครั้งสองก็คือ ขอบคุณ ทำขอบคุณ เห็นพี่ก็จัดเสื้อตัวนี้บ่อย เราก็ตั้งใจนะคะ ตั้งใจ ส่วนเสื้อตัวนี้ใครจะรับ เอ็กซ์ แอล มันสูง ก็ได้ยี่สิบบาท นะคะ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล ลายกัสลอง นะคะ กระสลองก็ เสียสี่ร้อยนะคะ สวยดี ส่วนตัว นี้เป็นของคุณสุนะคะ คุณสุก็ เอาไว้ใส่ ไป พรุ่ง อ่ะ ไม่ใส่วันอังคาร แล้วก็ตัวนี้คุณสุก็ เปลี่ยนชาย เดี๋ยวให้ลูกถ่าย ถ่ายชายให้ เลอะ ทับทิม เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้วันพฤหัสคุณสุก็จะใส่ตัวนี้นะคะนะคะ โอเค เก็บเลยเลย ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ ทักมานะคะจะได้แพ็คส่งเลยนะคะ ส่วนผ้าถุงตัวนี้คุณสุคิดว่าสวยมากนะคะสวยมาก นะคะมี ฝา มีเขียว มีหัวเป็ดนะคะมีดิ้นรับรองนะคะเขา ทำ ดีมาก นะคะเป็นงานสอยนะคะไม่ใช่งาน นั่นนะคะ อัดผ้าเก่าอย่างดี เราคุณสุก็ จะโปรโมท แค่นี้นะคะเพราะว่า วันนี้เหนื่อย นี่เหนื่อย ผ้าถุงตัวนี้ เดี๋ยวพม่านี่ คุณสุเหลืออยู่สองผืนนะคะถ้าใครจะรับนางก็ ทักมาสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบนะคะ โอเคถ้างั้นคุณสุก็ จะคุยเรื่องธรรมะนะคะ ปรับไปวิบสิบสองให้แม่คุยหน่อย